สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนธันวานะครับ เป็นเช้าวันสุดท้ายของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคน ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ก็วันนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตครับ มาเล่าแล้วก็มา ให้รีวิวให้ดูครับว่าบรรยากาศในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่สนามบินนี้ครับ มีอะไรคึกคักมีอะไรน่าสนใจบ้างครับนี่ครับ ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับตอนเช้านะครับ ก็ดูค่อนข้างจะไม่ค่อยคึกคักมากครับ เพราะว่า วันหยุดยาวครับ ทุกคนก็ส่วนมากก็ได้เดินทางกลับบ้านครับ ต่างจังหวัดหรือว่ากลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องกันเกือบ หมดทุกคนแล้วนะครับ ทุกคนก็เหลือไฟเหลือบางคนที่ยังยังเดินทางอยู่ครับ แต่ก็ส่วนน้อยครับนี่ครับ อันนี้คือชั้นสองนะครับ เป็นผู้โดยสารขาออกนะครับ เป็นผู้โดยสารขาเข้าครับโทษทีครับระหว่างประเทศครับให้ดูครับ ก็ยังมีครับประปรายครับนี่ฮะ ก็โอเคครับผ่านไปแล้วครับของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ตามที่สรุปยอดนะครับ ก็จำนวนนักท่องเที่ยวก็ทะลุเป้าเกินเป้านะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ สิบสอง ล้านกว่าๆครับ สิบสอง ล้านกว่าๆคนครับ ของภายในปีนี้นะครับ แล้วก็รัฐบาลนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวก็ตั้งเป้าไว้ครับ ปีหน้าก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านคนครับ มาดูกันครับว่าเราจะทำได้ไหมครับ แต่สำหรับผมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่า ประเทศเรา สามารถทำได้ครับ เพราะว่าอ่าอีกหนึ่งข่าวดีที่เราได้รับมาก็คืออ่าหลังจากปีใหม่ก็คือนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะครับ ก็ จะเดินทางออกนอกประเทศได้แล้วครับ ก็เขาเปิดประเทศให้กับคนในประเทศเขานะครับ สามารถเดินทางไปเที่ยวนอกประเทศได้แล้วครับ ก็เป็นเรื่องดีครับ นี่ครับให้ดูครับบรรยากาศตอนเช้าๆประมาณสักเก้าโมงนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับ ได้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 ครับได้
<laughs>
นี่ครับค่อนข้างจะเงียบครับนี่ครับให้ดูทุกคนครับก็ผมจะมาพูดนะครับอ่าอันนี้คือ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าทิศทางการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยครับว่าการท่องเที่ยวหลังจากโควิดนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทิศทางในการท่องเที่ยวครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับถือว่าเป็นการเล่านะครับอย่าถือว่าเป็นความรู้เลยครับเพราะว่าอ่าอันที่ผมจะเล่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับนะครับ นักท่องเที่ยวที่ น่าจับตามองนะครับภายในปีหน้านะครับก็จะเป็น ประเทศจีนครับก็หลักๆประเทศจีนครับสองก็คือประเทศรัสเซียครับประเทศรัสเซียครับก็เป็นประเทศหนึ่งที่ นิยมที่จะมาเที่ยวประเทศไทยครับประเทศจีนรัสเซียครับแล้วก็ตะวันออกกลางครับก็ค่อนข้างจะเป็นประเทศที่น่าจับตามองครับ ตะวันออกกลางส่วนมากก็จะมาเที่ยวกรุงเทพหรือว่าเที่ยวเมืองไทยครับเป็นแพ็กเกจของการดูแลสุขภาพไปในตัวด้วยครับทุกคนครับ เพราะว่าบ้านเราก็เป็นเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ การรักษาพยาบาลที่นี่เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วก็เป็นที่ นิยมสำหรับพวกตะวันออกกลางตรงนี้ครับเมื่อก่อนนี้จะดูคึกคักไปด้วยเจ้าหน้าที่ของโรงแรมต่างๆครับที่จะมารับลูกทัวร์ลูกค้าเข้าไปโรงแรมครับนี่ครับไม่มีสักคนเลยทุกคนนี่ครับ <laughs> เงียบมากของวันที่สามสิบเอ็ดครับก็เป็นเรื่องปกติครับเป็นวันหยุดทุกคนก็ต้องการพักผ่อนแล้วก็ ใช้เวลาว่างกับครอบครัวครับนี่ครับ โอเคนะครับก็ตามที่พูดมาก็คือทิศทางการท่องเที่ยวนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับก็คือตลาด ที่กำลังจับตาแล้วก็มาแรงก็เป็นประเทศจีนครับจีนแล้วก็ ประเทศ รัสเซียครับรัสเซียครับก็เป็นกลุ่มท่องเที่ยวที่จะหนีหนาวครับเข้ามาเที่ยวประเทศไทยช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาครับแล้วก็เป็นพวกตะวันออกกลางครับแขกอาหรับครับก็จะมาเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งแล้วก็มารักษาพยาบาลครับที่โรงพยาบาลบ้านเราครับเช่นโรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลสมิติเวชหรือว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับซึ่งโรงแรมพวกนี้ก็โรงพยาบาลพวกนี้ก็เป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างจะมีมาตรฐานสูงมากๆครับในการรักษาพยาบาลครับ อ่าแล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทุกคนก็คือประเทศซาซาอุดิอาระเบียครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า เราได้เปิด ความสัมพันธ์กับซาอุอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เรามีปัญหาขัดแย้งกันมา หลายปีมากเลยครับก็ปีนี้ปีที่แล้วปีนี้ครับเป็นปีแรกที่เราเริ่มฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับกับประเทศซาอุครับ ซาอุก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าจับตาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่านักธุรกิจที่จะมาลงทุนนะครับในบ้านเราครับนี่ครับ เรามาลุ้นครับปีหน้านี่ครับปีหน้าครับว่านักท่องเที่ยวครับจะมาทะลุ เหมือนเช่นปีที่ปีนี้ไหมครับทุกคนครับเราตั้งเป้าไว้ไม่สูงครับ ตั้งเป้าไว้ประมาณยี่สิบล้านครับแต่ว่ามาดูครับว่าเราจะทำได้ถึงไหม อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราสังเกตได้นะคือจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวกรุงเทพนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบ กลุ่มเล็กๆนะครับเป็นครอบครัวเป็น Family ครับเราจะไม่สามารถเห็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆเหมือนเมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วครับเช่นกลุ่มยี่สิบคนสามสิบคนเป็นบัสใหญ่ๆอย่างนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้วครับก็จะมีบ้างเป็นชาวเอเชียบ้านเราอย่างพวกเวียดนามพม่าครับแต่ถ้าเป็นชาวยุโรปแล้วก็คือกลุ่มใหญ่ๆนี่ครับเราจะไม่เห็นแล้วครับ การท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนไปครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้แล้วครับก็คือ ระยะเวลาในการ เข้ามาเที่ยวเข้ามาอยู่ในประเทศไทยจะมากขึ้นครับจะเพิ่มมากขึ้นครับ แต่โปรแกรมลูกค้าก็จะ แวะไปที่เพื่อนบ้านเราด้วยครับเช่นไปเวียดนามไปลาวไป Cambodia ครับ คือ นักท่องเที่ยวจะไม่มาเที่ยวเฉพาะประเทศไทยครับเขาจะไป เพื่อนบ้านของเราด้วยครับเช่นลาวพม่าเขมรเวียดนามอย่างนี้ครับอันนั้นคือปัญหาหลักก็คือถ้าเรายังไม่ปรับปรุงนะครับถ้าเราไม่พัฒนาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆครับคู่แข่งด้านการท่องเที่ยวของเพื่อนบ้านเราก็มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่จะตีตื้นหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะ แซงบ้านเราได้ครับอันนั้นก็คือปัญหาเลยครับทุกคน แต่ผมก็เชื่อว่ารัฐบาลไทยครับมีนโยบายที่ดีแล้วก็เป็น มีมี ความคิดที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงทุกอย่างครับให้ให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคนครับ เราคิดว่าเราก็ยังเป็นหนึ่งครับอยู่ในอาเซียนครับในเรื่องการท่องเที่ยวครับทุกคนนี่ครับอันนี้ผมมาอยู่ที่ ผู้โดยสารขา ออกระหว่างประเทศแล้วครับทุกคนนะครับให้ดูครับ ก็ กลุ่มท่องเที่ยวชาวอินเดียก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ยังเป็น ตลาดหลักนะครับสำหรับประเทศไทยที่จะมาเที่ยวนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆครับทุกคนนี่ครับ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสครับทุกคนนี่ฮะ ก็คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปทั่วไปนะครับไม่เน้น สาระอะไรมากมายแต่ให้ดูบรรยากาศทั่วไปครับในช่วงเฉลิมฉลองช่วง เทศกาลปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับทุกคนนะครับก็หวังว่าทุกคนช่วงนี้ก็คงอยู่กับครอบครัวนะครับเนาะอยู่กับครอบครัวใช้เวลากลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวครับ ก็ หลังปีใหม่ก็กลับมาสู้งานกันต่อครับนี่ครับ ก็วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับแอดไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ครับทำงานทุกวันเลยครับเช้าจนดึกทุกวันเลยครับ ก็ไม่ได้หยุดนะครับก็ยังทำงานอยู่ตลอดครับก็คงจะหยุดช่วง หลังจาก คนกลับมาทำงานกันแล้วครับ นี่ครับ ปัญหาที่ผมเคยเสนอก็เรื่องแท็กซี่ครับ เรื่องตุ๊กๆเนี่ยครับก็ยังเป็นปัญหาหลักที่ส่วนมากได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวครับ เรื่องการโก่งราคาครับ เรื่อง จำนวนแท็กซี่ไม่เพียงพอแล้วก็ อ่าโก่งราคาสูงเกินกว่าปกติครับ คือจริงๆทุกวันนี้ครับ อ่าสื่อหรือว่าความรู้นะครับมันมันมันไปไวมาไวมากครับ ทุกคนสามารถรู้สามารถเช็คข้อมูลได้ครับว่าราคาแต่ละที่มันถูกมันแพงแค่ไหนครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือ คืออย่าคิดว่าเราเราโกงเขาได้เราชาร์จเขาได้สูงแล้วเราจะมีความสุขนะครับ ไม่ใช่นะครับ สื่อมันไวมากครับ สื่อโซเชียลมันแรงมากแล้วถ้าสื่อออกไปเนี่ยคือก็คือมันจะเสียหายก็อยากขอวอนนะครับเนาะเกี่ยวกับพวกภาคการท่องเที่ยวทุก ๆ ส่วนเลยครับ อย่านะครับ อย่าไปเอาเปรียบนักท่องเที่ยวจนเกินไปครับ ให้เขาประทับใจแล้วก็กลับมาอีกครั้ง กลับมาอีก แล้วก็กลับไปบอกคนที่บ้านเขาว่าโอเค บ้านเรามีดีทุกอย่างก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับเนาะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โลกสวยนะครับ แต่ คือถ้าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับสถานการณ์อย่างเงี้ยก็คือเราจะไปหวังพึ่งแค่การส่งออกอย่างเดียวไม่ได้ครับ เรื่องการท่องเที่ยวนี่เป็นหัวใจหลักจริงๆนะครับ เป็นเป็นการ อ่าหารายได้ที่ได้ไวที่สุด แล้วก็ฟื้นตัวได้ไวที่สุดครับ มากกว่าภาคเกษตรหรือภาคอ่าอุตสาหกรรมครับ ก็สำหรับประเทศจีนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับอ่าเตรียมรับมือดีๆครับ คิดว่า คือจีนเขาปิดประเทศมานานมากทุกคนปิดมาเกือบ สาม ปี สี่ ปีครับเขาไม่ให้คนนอกออกประเทศเลยครับ ก็มีออกได้ก็ต้องเป็นกรณีพิเศษครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือมันจะเป็นแรงเขาเรียกว่าแรงปะทะแรงโหมนะครับคือคนอัดอั้นครับใครๆก็อยากเที่ยวครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเราจะรับมือกับปริมาณนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้ามาได้ทันได้ไหวไหมครับนี่ครับ อ่าพูดตรงๆคือบางบางสถานที่ท่องเที่ยวบางที่ครับไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการหรือว่าอ่าบุคลากรบางส่วนก็ยังไม่เพียงพอครับไม่เพียงพอจริงๆครับ แล้วก็อ่า จังหวัด หลักๆอีกจังหวัด สองสาม จังหวัดนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์นะครับจากการที่จีนเปิดประเทศนะครับก็คืออ่าด่าน ทางภาคอีสานครับเพราะว่าตอนนี้นะครับก็จีนก็ได้สร้างรถไฟความเร็วสูงครับจากคุนหมิงนะครับจากคุนหมิงมาที่อ่าประเทศลาวได้เรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วคืออ่าจีนทางใต้นะครับก็สามารถที่จะเดินทางข้ามมาทางฝั่งฝั่งลาวครับทางเวียงจันทน์แล้วก็เข้ามาทางอีสานบ้านเราครับจังหวัดที่ จะได้รับผลประโยชน์แล้วก็กระทบนะครับก็คือจังหวัดอุดรอ่าหนองคายแล้วก็จังหวัดขอนแก่นครับทุกคนนี้ครับก็สามจังหวัดนี้ครับก็ต้องมีมาตรฐานมีแผนการรองรับนักท่องเที่ยวชาวจีนครับที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามาเที่ยวครับนี่ครับ แต่ผมก็เชื่อว่าจังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุดรก็เป็นจังหวัดใหญ่มีศักยภาพ อ่ารองรับนักท่องเที่ยวชาวจีนได้นะครับ เพียงแต่ว่า เรื่องอ่าสถานที่พัก เรื่องอ่าเจ้าหน้าที่ที่จะคอยดูแลครับอ่าจะเพียงพอไหมครับมีมีมีความรู้หรือว่ามีแผนการต่างๆที่จะอ่าต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนไหมครับหลังจากที่เขาเปิดประเทศมาแล้วอ่าเขาเลือกที่จะเดินทางมาทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับเข้ามาทางประเทศอ่าลาวแล้วก็ข้ามมาทางอ่าหนองคายเขตอ่าชายแดนที่ติดต่อกับอ่าประเทศลาวของบ้านเราครับนี่ครับ ผู้โดยสารขาออกนะครับตรงนี้นะครับชั้นสี่นี่ก็ดูคึกคักมากครับ ทุกวันนี้ก็ยังเดินทางกันอยู่ทุกคนทุกคนก็ยังเดินทางกันอยู่เรื่อยๆนี่ครับก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับตำรวจท่องเที่ยวนี่ครับที่ครับก็ก็ดูแลนักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับ กรุงเทพมหานครนะครับก็ อ่า เป็น หนึ่งในสิบของอ่าสำนักสำนักข่าวทั่วโลกที่ต้องอ่าอยากจะมาเสนอข่าวเรื่องเกี่ยวกับงานเคาน์ดาวน์ของปีใหม่นะครับ ของไทยเราก็ติดหนึ่งในสิบนะครับ คือไอคอนสยามครับ เขาก็เลือกที่จะเสนอข่าวที่ไอคอนสยามครับเป็นแลนด์มาร์คในการอ่า จัดงานแสดงเคาน์ดาวน์ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราได้เลือก ให้เป็น เมืองหลักๆของโลกเลยครับในการเสนอข่าวไปทั่วโลกครับก็เป็นการเผยแพร่ครับวัฒนธรรมไปในตัวของเรานะครับเผยแพร่ประเทศของเราด้วยครับ จริงๆไอคอนสยามเป็นประเทศเป็นเป็นห้างที่มีความสวยงามครับแล้วก็มีศักยภาพมีความ ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้หลายอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นามระดับโลกครับมีวิวสวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับก็คืนนี้ครับถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็ไอคอนสยามก็ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่อยากให้คนที่อยู่กรุงเทพนะครับเข้าไปดูพลุไปดูการเฉลิมฉลองงานเขาดาวครับเป็นหนึ่งในสิบนะครับที่เราได้ถูกโหวตแล้วก็ได้รับเลือกให้การเป็นการโปรโมทเผยแพร่ทางสื่อครับของ สำนักข่าวต่างประเทศครับของ ซี เอ็น เอ็น ครับทุกคนนี่ครับ ให้ดูฝั่งประตูแปดประตูเก้าครับ Row S ครับ Row S Row U นี่ครับให้ดูคิวให้ดูแถวนักท่องเที่ยวครับนี่ครับรอเช็คอินครับ อ่าผมไม่ทราบว่าเป็น flight ของสายการบินอะไรครับแต่ว่าให้ดูครับ อ่านักท่องเที่ยวก็เดินทางกลับแล้วครับส่วนหนึ่งครับ ส่วนกลับก็กลับนะครับส่วนที่เข้ามาอีกก็ยังเยอะครับทุกคนคิดว่าอ่าหลังจากปีใหม่ครับการเฉลิมฉลองเสร็จก็จะมีนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งครับที่จะเลือกเอ่อเดินทางเข้ามาพักผ่อนอีกชุดหนึ่งครับเพราะว่าอย่างช่วงเดือนธันวามกรากุมภาก็ยังเป็นช่วง high อยู่ครับเป็น high season อยู่ครับ หลังปีใหม่ผ่านไปครับก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็เป็นอีกเทศกาลหนึ่งเป็น season หนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวก็ เลือกที่จะมาเที่ยวบ้านเราครับ หลังจากตรุษจีนผ่านไปนะทุกคนก็ประมาณเดือนเมษาครับก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์ ตรงนั้นก็จะเป็นอีก ฤดูหนึ่งครับเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวของไทยครับที่จะบูมครับ ต่างชาติหลายๆชาติเขาก็รู้จักเทศกาลสงกรานต์ครับเป็นสงกรานต์ประเพณีปีใหม่ของไทยเราครับทุกคนก็ เราก็จะมีท่องเที่ยวครับ เกือบๆตลอด ตลอดปีครับแล้วแต่ช่วงเทศกาลครับปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์นะครับ อ๋อนี่เป็น อี วา Air ครับเป็น อี วา อี วา Air โอ้ทุกคนให้ดูครับ เยอะมาก ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้บินไปไหนนะทุกคนแต่ว่าให้ดูครับ คือเต็มยาวมากเนี่ยครับถ้าใครจะมานะครับ สำคัญเลยครับถ้าเกิดจะเดินทางครับบาง flight ครับบางสายการบินก็ต้องรอคิวยาวครับต้องเผื่อเวลานะคนประมาณเกือบๆสามชั่วโมงได้นะครับถ้าเกิดจะเดินทางต่างประเทศครับอย่างเงี้ยครับอย่าง flight นี้ครับถ้ามาสายนี่ครับโอกาสที่จะตก flight นี่คือมีเยอะมากๆเลยครับนี่ฮะ ครับตรงประตูแปดตรงนี้นะครับก็จะเป็น Fast Track นะครับนี่ครับ Fast Track ก็คือผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับสำหรับ ผู้พิการครับหรือว่าเป็นพวก First Class Business Class ครับ คนท้องครับคนพิการนะครับผู้สูงอายุหรือแม้แต่พวกข้าราชการครับตรงนี้ก็จะเป็น Fast Track ก็จะเป็น ช่องที่ สะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าชั้น ช่องธรรมดาปกติครับนี่ฮะ Fast Track ก็คิวยาวมากครับทุกคนให้ดูนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโลหนึ่งที่คิวยาวนะครับตรงนี้ เท่าที่ทราบนะครับเป็น ไฟล์นะครับที่บินไปเนปาลนะครับของกาฐมาณฑุครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ ก็ยาวพอสมควรครับคิดว่าเคาน์เตอร์ยังไม่เปิดเช็คอินครับก็เลยคิวค่อนข้างยาวครับนี่ฮะ ตรงนี้นะครับตรง แถวสุดท้ายของผู้โดยสารขาออกนะครับนี่ครับก็จะเป็น จุดนะครับสำหรับรับภาษีเงินคืนครับของนักท่องเที่ยวครับที่ไปช้อปปิ้งในกรุงเทพมหานครในห้างสรรพสินค้าครับเวลาเราซื้อของครับเราก็จะสามารถขอแบบฟอร์มครับเป็นภาษีเงินคืนครับสำหรับนักท่องเที่ยวครับ คนไทยไม่ได้นะครับต้องเป็นชาวต่างชาติเท่านั้นนะครับนี่ครับนี่ครับก็โชว์ใบเสร็จสลิปแล้วก็บางครั้งเขาก็ขอดูสินค้าด้วยครับแล้วก็ ต้องมาให้เขารับตาประทับที่นี่ครับสแตมป์ครับแล้วก็ เงินสดเป็นเป็นเงินบาทนะครับก็สามารถที่จะไปขอได้ครับจาก เคาน์เตอร์ข้างในครับ นี่ฮะ ก็ไม่ได้เป็นสินค้าทุกอย่างนะครับเฉพาะสินค้าที่มีใบกำกับภาษีแล้วก็สินค้าที่เป็นพวก แบรนด์แบรนด์ต่างๆครับเป็นสินค้าที่มี มีแบรนด์ครับไม่ใช่สินค้าหมายถึงว่าข้างทางเนี่ยครับก็ไม่สามารถขอ แวต refund ได้นะครับทุกคนสินค้าที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าแล้วก็เป็น ขายในนามของในรูปของบริษัทครับมีภาษีอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถให้เขาออก ใบกำกับภาษี สำหรับนักท่องเที่ยวได้ครับ แวต refund ครับ สามเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับเงินคืนครับนี่ฮะ นี่ให้ดูห้องโถงนะครับผู้โดยสารนะครับขาออกนะครับที่เดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับภายในระหว่างประเทศครับทุกคนดูครับช่วงเช้าวันนี้ดูเงียบ <laughs> เงียบมากนะครับไม่มีส่วนมากจะน้อยมากไม่มีเลยครับนี่ครับให้ดูเงียบมากเลยครับ นี่ฮะ ก็โอเคครับก็ถือเป็นโอกาสพักผ่อนนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน สองสาม วันครับ หลังจากที่วุ่นวายกันมาหลายเดือนมากครับตลอดทั้งตั้งแต่ปลายตุลาจนถึงมิ พฤศจิกาจนถึงธันวาเนี่ยครับก็จะหมดปีแล้วทุกคนแต่ว่าก็โอเคเรามาลุ้นกันปีหน้าครับ มาท่องเที่ยวครับจะมา มากน้อยแค่ไหนครับ ก็จะเป็นห้องโถงชั้นหนึ่งนะครับของตัวอาคารสนามบินนะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินทางไปยัง พัทยาหัวหินเกาะช้างเกาะกูดนี่ครับนี่ครับก็สามารถจะซื้อตั๋วที่นี่ได้เลยครับนี่ครับก็จะเป็นรถ รถบัสขนาดเล็กครับ พานักท่องเที่ยวดูผู้โดยสารนะครับไปยังเกาะกูดเกาะช้างได้เลยครับทุกคนนี่ครับ การจอดรถแท็กซี่นะครับของสุวรรณภูมิครับนี่ครับ <laughs> ดูค่อนข้างจะเงียบเหงามากครับนี่ครับผู้โดยสารคนขับนะครับก็ต่างรอผู้โดยสารนะครับแต่ว่าก็ ยังเงียบมากครับช่วงนี้ครับไม่เหมือนคึกคักเหมือนช่วงที่ผมเคยถ่ายให้ดูช่วงประมาณ ต้นต้นเดือนของ เดือนธันวาครับนี่ครับ ค่อนข้างจะต่างกันมากเลยครับแท็กซี่นี่ครับเยอะมากเลยครับใครมาตอนนี้ก็ไม่ต้องรอคิวยาวแล้วครับ แต่ก็มีคำขอคำแนะนำหรือคำติชมนะครับจาก หลายคนนะครับที่อยู่ในสนามบินบอกว่า แท็กซี่ที่นี่ครับค่อนข้างที่จะขับรถไวครับถึงจะมีทางม้าลายซึ่งเขาก็ทาสีขาวแดงไว้ก็ก็ยังไวครับก็ขอความร่วมมือพี่ที่แท็กซี่ที่นี่นะครับอพอถึงทางม้าลายก็กรุณานะครับขอความร่วมมือหยุดให้กับนักท่องเที่ยวด้วยครับอย่าขับเร็วนะครับตรงนี้ครับอันตรายมากเลยครับมีหลายคนครับฝากบอกผมมาครับว่าให้ เตือนไปยังพี่โชเฟอร์แท็กซี่ทุกคนที่นี่นะครับว่า ตรงทางม้าลายที่มีคนข้ามครับก็ช่วยชะลอความเร็วหน่อยครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ พามาเที่ยวชมมาพามาดูบรรยากาศนะครับ ของสนามบินสุวรรณภูมิในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันสุดท้ายของปีครับ ให้ดูบรรยากาศของนักท่องเที่ยวครับว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไร ใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างครับ ภายในปีนี้แล้วก็ปีหน้าครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ในวันปีใหม่นะครับ ก็ใครที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามช่องนะครับ ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีแล้วก็ เจอกันปีหน้าครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ